สวัสดีค่ะและทุกคนอยู่ในช่องดูดยืนเอาล่ะอายุยืนไหมมันเหมือนเป็นคำอวยพรอายุมั่นขวัญยืนอายุมั่นขวัญอ, zij, อ <Guin> ้ยมันก็แปลกแปลกมั่นขวัยืนยืนจะบอกว่านี่คือการเปิดสักราช วมพายซีรีส์เร right. right? sure. bon ื่องแรกอ้าหรอใช่เพราะเดี๋ยวปีนี้จะมีแวมไพร์หลายเรื่องเลยหลายเรื่องใช่ที่ต่ออยู่นะที่เราเคยทําแบบเรียกชั้นไปตัวอย่างไปใช่ใแต่นี้คือเรื่องแรกเปิดสักหลาดเลยเอ้าหรอมาเลยหรอใช่คือเล่นเลย ep หนึ่งแล้วที่เราจะดูอ่รอใช่อุ๊ยนั่นแหละอุ้ยถึงเต้นจังไม่มีด a ต a าได้เลยใช่รอหลุนว่าพี่แวมไพร์เขาจะเป็นยังไง ใครช่ยังไม่รู้จักใครเลยด้วยรู้จักด้วยเออไม่มีดาตาด้วยดูก่อนไงเดี๋ยวรู้จักทีหลังเออเอ,อ,อ่ะ,อ,ะอยากพูดว่าแนวเพลงไปดูกันเลยครับกับอายุมันขวัญยืนหลายคนยังคงถกเถียงกันอยู่ว่าในโลกใบนี้มีสิ่งมีชีวิตพิเศษอย่างเอเลี่ยนมนุษย์ต่างดาว พวกกายพันธ์พวกกิโลแบบไหนๆที่มีพลังปกป้องโลกและอื่นๆอาศัย่ปะปนอยู่กับมนุษย์เราด้วยหรือเปล่าแต่ก็ยังคงไม่มีใครรู้คำตอบได้แบบชัดเจนแม้แต่ตัวผมเองที่ชื่นชอบเรื่องพวกนี้เป็นพิเศษแต่สิ่งหนึ่งที่ผมกำลังจะได้รู้โอาวะและอาจจะมีแน่ๆนั่นคือ คนแรกมาเหอะอยากเห็นแล้วมาเหอะมาเห็นเหออยู่ขัดไปหมดแล้วเฮ้ยหรือว่าเราต้องใช้ทางจิตสื่อสารวะเฮ้ยใกล้สิเอามือขึ้นมาขึ้นอะไรวะอีพักเอามือขึ้นมาทำแบบนี้ถูกต้อง ทุกคนเงยหน้าหลับตาไม่เห็นอืมโอเคพร้อมหลับตาแล้วทุกคนแล้วอธิษฐานในใจพร้อมกันว่าอยากพบออ,อยากเจอออ,อยากเห็นช่วยออกมาปรากฏชัดๆตรงหน้าทีเถอใช่ยู่โอ้สาธุผีมีสาธุด้วย สาธุด้วยหรอวะเออพร้อมกันเร็วสาธุาโ,โอ้ยไงหรอกรศูร์ดูดีๆลูกปิดจะปีดแสงจุดๆที่กำลังวิ่งไปเขาว่าเป็นแสงจักยานถึงไม่ทราบสินิ้และนั่นก็หมายความว่าทำมืออะไรของมึงไว้ผัก ขอพอลังมันอาจจะเป็นของมนุษย์ต่างดาวหรือไงล่ะออครูที่มาเยียนโลกมนุษย์ต้มเลือดเต้อังคารก็ต้องที่หนึ่งนะครับครับอังเลย เริมคับกลางร่มตอนคืนวันนี้เอาข้าวได้ไหมคะเอาข้าวหนึ่งครับเฮ้ยก็บอกแล้วว่าใช่ใช่ตั้งแต่เย็นนั่นแล้วอ๋อใช่ผู้ชายค<า>นนี้ดูแปลกแปลกแฮ ยางเร่มหรอตอนนี้เนี่ยนะเออ,เอยังใส่แว่นดำอีกแสงแดดอะไรก็ไม่มีแล้วนะทำตัวดูหลึกลับแพฮแต่งตัวก็ไม่เหมือนมากินต้นเลือดหมูเลย อะไรกันครับเนี่ยทำไมมันชามใหญ่ขนาดน,นั้นน่ะคนบ้าอะไรที่ขึ้นหมด <S 2> <S 2> <S 2> ต้มเลือดไงของพิลึก ได้ไงเฮ้ยเดี๋ยวนะหมดแล้วหมดได้ไงวะอืออีกชาหมอแปลกสดๆดพูดเจอคนหนึ่งวะที่น่าจะมาเป็นกรณีศึกษา ตัวโดยเรื่องเนีสาคดีของเราใครวะก็คือที่ว่ามีเรื่องคุยนี่เรื่องอะไรนะคือเมื่อวานอ่ะกูเจอคนหนึ่งที่น่าสนใจน่าสนใจอืแต่ไม่ใช่แค่มุกคือน่าสนใจแบบแปลกๆอ่ะน่าสนใจที่เราจะมาใช้แบบศึกษาพฤติกรรมเขาได้มึงหมายความว่าไงนะ เออแล้วคือใครนะน้ำฟีีต่างเองตรงนู้นนะคะอะไรนะครับน้ำน้ำฟีีหรือน้ำฟักนะครับพีื่ี้น้ำฟีีไอสัตว์ไปเลยไปช่วยปากหน่อยเร็วไหนอ่ะหอแป๊บเดี๋ยวก็มา ซุนไปแล้วสองถ้วยครับอยู่ไปอาทิตย์หนึ่งน้องแก้มใสไอคนที่กลัวแสงอะวันนี้เขาจะมาไหมน่าจะได้เจอนะคะเพราะว่าพี่เขามาทุกวันเขาขุดมาทุกวันเลยเหอ,อ่ะนี่ไงนั่นไงพี่เขามาละใส่สูเลยโอ้ โอ้หมีร่มแดงโอ้โป็นแจจะไม่บอกเพื่อนหรอกนะเพราะมีแต่หนีทีเก็บดูคนเดียวต้มเลือดมาเหอะกระโหลกกี่ตัวต้องบอกว่าให้พ่งต้มเลือดอะแต่เขาถือร่มมาอันนี้แปลกพิ่งออกจากห้องก็น่ารักดีออกมาอุ้ยอ่าแ,แกง ไม่ได้มองนะุิยเขาอ,อ่านได้แหรอไม่ไดูอุ้ยมือหมาแล้วแมงชามใหญ่กแล้วน้องเอาแบบนั้นสองที่ สามเลยฮ้ยสั่งอะไรเยอะแยะกินหมดเหรอขายเก่งข้าเด็กไงมีประโยชน์ต่อร่างกายนุ้ยไม่รู้หรอพอรู้หิตดัางอ่ะกินเข้าไปเยอะๆมันช่วยได้ป้องกันอ่ะพวกมึงนี่ไม่รู้อะไรกันเลยมี VIP มันคือเราเว้ยต้องเลือดหนูต้องกิด ท่านเองก็ชอบกินเลือดหรอ <Okay. S 2> เราจะทำไมงั้นเราก็พวกเดียวกันสินะครับ คิสโลเมนติกทำไมเนี่ยเอ่องั้นผมขอตัวก่อนนะครับฉันชื่อพันแล้วท่านชื่ออะไรราตีผมชื่อยกมัน <c oughs> ทำอะไรไม่ได้นอกจากยแกแขนขึ้นมาเล็ลว <c oughs> ังกาลเร็ลวังกาโหหนูก็ต้องทันผู้ชายดิลกูก มันจะได้เข้ากันจริงเวลาไปภาพหนูจะได้คู่กันเลยไป่ต้องหาพวกพันราตีพันราตีจินนี่มีเจนี่ใครให้เขาด่าเลยเขาเออโอครับอ่าชื่ออะไรนะต้มเลือดหมูจงเจริญพี่แกทรงดีต้มเลือดหมูจงเจริญใช่ไหมแล้วเหมือน กระตูนขันกลับบ้านเถอะคำมืดแล้วแช่เย็นไว้นะเก็บไว้ทานได้หลายมือ้อแต่ทานสดๆใหม่ๆจะอร่อยกว่าหวานๆกลิ่นก็หอมเย้ายวนใจสุดๆเลย โบกมือลาแล้ววันหน้าพบกันใหม่ทันโยอเอาผมเอาก่อนเอาย้าย สี่สเสร็จเอสวยปังปีตดตอนตกไม่ได้เปิดมานานเนี่ยอ้องนี้ก็ประมาณเนี่ยมีห้องน้ำในตัวมีแอร์อย่างเย็นเย็นอยู่เลยไม่ได้เปิดแะเนี่ยอาจจะมีขี้ฝุ่น ห้องนี้ไม่มีคนพักมานานเดี๋ยวเอาไม้กวาดมาให้<ะ>แมมมันไปแบบเฉลียงข้างแมไม่เอาห้องนี้เด็ดขาดอีน่ากลัวขึ้นนกลับขึ้นมาตั้งเองหมืนแล้วห้องข้างนี้ว่างด้วยไหมครับเมื่อกี้ห้องที่หนึ่งช่องห้องนั่นในว่างแต่เ,เปิดไห้ดูอ่ะ อยากได้แบบข้างๆกันเลยห้องข้างๆมันเลยอะครับไม่วางวางแต่ห้องนั้นแหละเฮ้ยเหมือนกันแหละแต่มีอยู่ห้องเดียวกันไปเลยล่ะเออคือไม่ขนาดนั้นนะครับแบบว่าแค่ข้างๆห้อง,งกันก็พอผมกลัวมันขโมยขอนะครับเขาจบขโมยข้องเหรอวันก้อนวัวใจผีก็ให้ไปเขาคงเอาใจผีไปแล้วสินะครับ มาดูดินั่นดินี่กูทำอะไรลงไปวะเนี้ยหรือให้กูไปอยู่แทนไหมหรือว่าไปอยู่ด้วยกันหมดนี่แหละเออไม่ต้องเลยเดี๋ยวกูจัดการเองคือห้องกูงควนห้วยะเออซีนเดี๋ยวยังไงพวกมึงไปช่วยรีเซิร์ชพาทอื่นแทนก็ได้ขอโทษนะไอ้เนี่ยไอ้นั่นอ่ะเออมัน มันเกี่ยวอะไรกับโปรเจกต์หรอวะเขาดูแบบไม่ปกติอะถ้าคนคนนั้นไม่ใช่คนธรรมดาขึ้นมาหรือว่าถ้าเขาเป็นชาวดอาอังคารที่แบบมาตามหารักแท้ว่าโลกมโนได้ใช่ไหม,มเออเจอก็มีความเป็นไปได้นะเว้ยยังไงเขาก็แปลกจากคนปกติไปอยู่ดีกูรู้สึกว่ากูมีเซนว่าคนแ,บบแปลกมันก็มีอยู่ทั่วไปวะนี่มึงไม่เชื่อในกลุ่ม UFO นแกงร้อะ น่ากลัวเนี่ยนะคะโอ้ยน่ากลัวมาก รานน่สุกี้เอา้าใช่มีในพัน้าน<ะ>ท่านอยู่ที่นี่ห้องนี้พิ่งย้ายมา,าใช่ใช่พอดีเช่าไว้น่ะแล้ว่าแต่เพิง่งได้ย้ายเข้ามาอยู่ปกติห้องนี้ปล่อยว่างไปเลยดีตั้งแต่มีเหตุการณ์อไม่ต้องเล่าดีกว่าเดี๋ยว นอนไม่หลับอ่ะอยู่ลำพังไม่กลัวผีเหรอนี่กลัวอยู่ไปหยุดได้ไหมเอางี้ได้ไหมล่ะกลัวไม่มใช่โย่แหละแล้วจะเป็นยูยี่อ่ะแหละมองเนี่ยมองเขากินเนี่ยเราก็ไม่ไหวแล้ว ตอนนี้มีโปรโมชั่นด้านแห่งความรักถ้ามากินแบบเป็นเซ็ตคู่รักจะลดห้าสิบเปอร์เซ็นต์ใช้สิทธิ์ไหมคะ <c oughs> วันนี้ก็เป็นสิทธิ์คู่รักได้เลยครับฮะเป็นไหมก่อนเถอะลดอะไรกินไปิาสิบเปอร์เซ็นต์อะไรเนี่ยโอ้โหเดี๋ยวต้งเหลือห้าบาทเลยเพิ่มไม่หรอกเขาจ่ายละหกสิบฉันไม่ได้คิดอะไรกับท่านแบบซับซ้บอนเลย แค่ต้องการไปอย่างใคาใจ่ายนะอย่าเด้อคิดไปไกลละสิเขากี่หนีทุกวันเลยมึงกินก๋วยเตี๋ยวทุกวันอย่าไปว่ากันเลยดีฮะ ที่นี่้ขึ้นมาบนดาดฟ้าได้ด้วยท่านเองมีจุดประสงค์อะไรหรือเปล่าเออเห็นว่าท่านสนใจฉันจริงฮะก็ท่านติดตามมาอยู่ที่เดียวกับฉันเออ ทีแรกท่านยังดูกลัวฉันแต่ตอนนี้ท่านอยากเข้าไกลฉันสิ่งที่ท่านทำมันแปลกมันจะมีใครแปลกไปกว่าในพานนี้หรอเนี่ยท่านทำตัวแปลกแปลกอะไรวะหรือท่านว่าฉันแปลกเฮ้ยปกติเลยเหมือนคนทั่วไปแหละถ้านให้วีก,อก่อ ไม่เหมือนเลยฉันไม่เหมือนคนธรรมดาทั่วไปหรอกท่านจังเขานะอะไรของเขาวเนี่ยก็เรื่องจริงอยากรู้จักฉันเหรอเออด้วยเหตุอะไรแจ้งก่อนต้องจริงใจต่อกันท่านติดตามฉันทำไม ันจำท่านได้เวลาที่เรามองตากันมองตาแล้วเราเคยพบกันมาก่อนอฮ้ยฮว่าไงนะทำไมจูจ่ๆก,ก็รู้สึกคุณ,คณนๆแฮ คุณคุณคงเป็นท่านจริงๆฉันจำกลิ่นท่านได้ที่จริงแล้วท่านก็จำฉันได้ใช่ไหมใครอะอะไรนะใครจำอะไรใครจำได้ พี่สุดหลอชื่อยายอ่ะอ <c oughs> อ้ยชายคนนั้นน่าขายกันมากเ้ผมอยากคิมติมบ้าง่ะไม่แบ่ง แรงมากคุณแม่ไม่อ่อนโยนเลยเกียรก็คงแค่คลายช่างมันเถอะคิดไปก็ปวดหัวเฮ้ยหายไปไหนแล้ววะหงายหลังหรือว่าเขาจะเป็น ไปตัวในห้องก่อนนี่ไงมาละคุณพันธ์ครับได้ยินไหมครับอยู่ในห้องไหมเรายังคุยกันไม่จบเลยนะครับอย่าคิดจะหายก็หายไปแบบนี้สิครับคุณพันธ์ประตูมีให้เปิดก็เปิดนี่แล้ว บ,บุกลุกเกินคืองี้ผมบอกความจริงก็ได้คือผมกับเพื่อนกำลังศึกษาเรื่องชอบกินเรือน รูอวแสงชอบตรงกลิ่นฉันไม่เหมือนคนธรรมดาทั่วไปหรอกท่านช่นางเขานะและไม่ใช่คนธรรมดาทั่วไปที่บอกไปเรื่องแต่สิ่งหนึ่งที่ผมกำลังจะได้รู้และอาจจะมีแน่แน่นั่นคืออุ้ย วิ่งแนแวมไพร์พลาสติกอ่ะว้าวแล้วมันก็หลุดออกมาอ๋อเปนมุกตลกเป็นคอนมแถมขนมห้าบาทอ๋อแฟนซีแฟนซีเว้ยนั่นแหละมันแอนดูอ่ะเป็นแวมไพร์ที่น่าแอนดูนะอยู่มาเป็นพันๆปีเขา นั่นแหละเป็นเส้นเรื่องที่มันแบบเป็นแวมไพร์ที่ไอ้น้องเนี่ยมันก็คิดว่าแบบว่าเป็นแบบมนุษย์ต่างดาวมาแล้วต่างดุดเออเขาศึกษาเรื่องนี้อยู่ใช่แล้วมันก็เนี่ยดันมาสงสัยว่าอ๋อหรือจริงๆแล้วว่ามันมีสิ่งชีวิตพิเศษที่มากกว่านี้ที่มากกว่าคนมีสปีชีส์อื่นใดนั่นก็คือแวมไพร์นั่นเองคือการจะดูความจริงแต่ว่าสุดท้ายแล้วว่าเขาใจนีนีรอ เขาจะเจอกันแค่กินไอติมแล้วก็จากไปจริงเหรอเสียใจนะมันก็คงเป็นฟิลที่แบบเคยเจอตอนเด็กๆไงแล้วว่าคุ้นจังเลยว่าเคยเจอเพราะอีตาลุงนี้มันก็อยู่มานานอะไรเงี้ยอ่าใช่ในพันอยู่ยาวนานคงทนคงกับพันสยู่ของพันด้วยเออก็เป็นดูน่ารักนะพระนางก็ดูแบบน่าอินเตอร์เลยทุเอย่ืมแล้วเ็าใส่ไม่ยั้งเลยเห็นไหมตัวพระตัวนางก็คือแบบจริงเทสไม่ไหวน่ารักน่ารัก เออแล้วอยากหรูอ่ะว่าเขาใส่วิกใช่ไหมอ่ะงั้นเดี๋ยวเรามาเลือกที่สุดของใจเ,เลยดีกว่าโอเคที่สุดของใจเราเป็น,นยังแหละอีต้มเลือดนะอ่าเราแบบมันดูไปแล้วก็ <c oughs> อีถ้วยถ้วยเล็กๆ <c oughs> เราก็มองว่าแบบเออก็แค่อิ่มมันก็อร่อยแล้ว <c oughs> แลวที่มันปลาแบบแม่ค้าขายอ่ะ แม่ค้าที่ขายยีตาโฟขายต้มเลือดหมูที่เขาต้องขายคืนหนึ่งอ่ะเออเอออ๋อที่เขาเป็นถังตายิบใส่ใช่มันคือสเกลนั้นอ่าคือเขาเอามานำเสนอให้เราดูมันโอดูโอเวอร์แล้วกินสองกินสามอะไรเงี้ยแล้วมันกลยดูอร่อยอ่ะเออต้องยอมรับนะว่าเขาถ้าเกิดเขากินไม่เป็นหรือว่ามันผิดข่าอมแล้วเขาต้องทําแสดงให้มันกินอร่อยนับถือสุดๆแต่ตัวเรามองอ่ะโอ้ยใส่ใส่ต้องใส่ปั่นป่วนเออเออ ฉันอธิโุของใจอ p พีแรกฉันชอบความแปลกๆเป็นกลุ่มเพื่อนทำวิจัยเรื่อง UFO ใช่เป็นแก๊ง UFO แล้วก็มาเจอมไพายแล้วก็มีห้องพีสิงมันมีความแปลกแปลกของแปลกเหมือนเขาก็นั่นแหละอย่างที่น้องว่าเออมันจะมีพลังงานสิ่งมีชีวิตอะไรพิเศษแต่กว่านี้มันก็เล่นหมายถึงว่ายำรวมมาเลยอืแต่คือถ้าเลือกทั้งหมดอะคือห้องอะ คืออยู่ไม่ได้สุดแล้วอ่ะเอออันนั้นนกโกรธสุดน่าตะนากโกรสุดเออเราไปดูตัวอย่างตัตับเอ็นจานแหวมพายฮ้ยอยากรู้ว่าท่านชอบแหวมพายไหมใครจะไปชอบ,บปลาเนี่ยแต่ฉันอยากให้ท่านชอบมันนะมันจะมีแหวมพายแบบพี่น่าราักน่ารักอยู่เลยแต่ท่านอย่าไปแจ้งใครนะเป็นความลับฉันไม่ชอบให้ใครมาวุ่นวายกับฉันเวนทานมันมีจริงเหรอวะแวมพายคือว่านะ แม่งเพี้ยนชัวร์กลิ่นขุนท่่นฉันหอมอ๋อหรือว่าคอนเซปต์เขาเป็นแบบว่าผมยาวผมอะไรผมกระไลค่ะผมยาวผมกระไลเขาก็เลยต้องแบบใส่ใส่วิกรือเปล่าเนี่ยนะความสนุกแบบนี้คือแบบความแบบพิเศษของแบบสปีซี่หรือว่าอะไรเงี้ยที่น้องที่น้องมัน ติดตามรับชมกันได้นะกับอายุมันขวัญยืนนะได้ทาง VTV นั่นเองก็เดี๋ยวมาวิเคราะห์กันว่ามันจะเป็นอีท่าไหนถ้าเกิดว่าไม่ชอบแอมพายหรอแอมพายมีน่ารักน่ารักด้วยนะนี่เขาว่าอย่างนี้เออแล้วก็มาป้ายยาก,ก็ได้ข่าวทั้งคู่คือใครหรือใครคือเขาเรามาอธิบายกันใต้เมนนี้ก็ได้แล้วก็มาดูกับเราก็ได้ทางยูยัง่าแบบนี้เป็นเพื่อนกันงงๆไปเพื่อนกันด้วยโอเค okay, วันนี้ฝากทุกคนคอ,คอมเมนต์กดไลค์กดซับสไคร้กดกระดิ่งกริงร๊งกร,ริ้งนกลั่ยสองคนนะคะ ตอนนี้ไปแล้วบายบายน่าจะผู <idal sweet UK> ้จ <struggled> <G Ruth> ัดเดียวกับพี่สตีนะเหนื่อยป่ะใช่ไหมฉันว่ามูดแบบใช่ใช่เลยตลกปกฮาออความแบบเป็นไปไม่ได้อะไรเงี้ยเออหรือว่าไอ้นี่มัมล่ะแฟนตาซีโบว์อทีน่าเป็นอะไรดิอะไรกาหังเออฉันบอกแล้วที่เห็นสามจุดกระสือจบ